สวัสดีครับผม ก็ผมนะครับ นายจันครับ กับเลขปิรามิดนำทางโชคดีนะครับ วันนี้ก็มาคุยก่อนหวยออกในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ก็จะมาทบทวนนะครับ ให้ฟังอีกสักหนึ่งครั้งนะครับผม ก็ <coughs> สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ยังเน้นในเรื่องของเลขนะครับ วิ่งบน 7 นะครับผม เลขวิ่งล่างนะครับ 6 นะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ผมเองเนี่ยเน้นนะครับ เน้นก็คือนี่นะครับ เลขนี้นะครับ 067 นะครับ นี่ก็ไปหามาได้หนึ่งใบนะครับ นี่ นี่แต่หาไม่ได้ครับ ก็เลยได้มาเป็นเลขนี้แทนนะครับผม ก็เผื่อว่าจะโชคดีนะครับ ก็ลองดูกลุ่มพวกนี้ครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ 67 62 27 นะครับผม แล้วก็มีตัวนี้ครับ นี่ครับ สิ่งที่อยากจะให้ลองดูก็คือเลขนี้นะครับ 60 นะครับ 07 นะครับผม สองเลขนี้นะครับ ก็เผื่อว่านะครับ ท่านไหนโชคดีนะครับ ก็เป็นไอเดียนะครับผม แต่คิดว่าพรุ่งนี้นะครับ อาจจะมีใครหลาย ๆ ท่านโชคดีนะครับ หรือไม่ก็นี่ครับ อาจจะโชคดีเส้นนี้ <coughs> ก็ไม่มีอะไรมากครับ เหมือนเดิมครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ ออกแล้วก็มาสรุปกันอีกทีหนึ่งนะครับผม แต่ว่าคิดว่า <coughs> ถ้าไม่ติดอะไรนะครับ <coughs> ก็หวังว่าใครที่ดูคลิปนี้นะครับ ขอให้โชคดีนะครับ ร่ำรวยนะครับ ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่นะครับผม ก็ขอให้โชคดีนะครับ โชคดี ก็ผมเองในจันก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็มาให้ดูอีกรอบหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยคือได้ลงไปแล้วเมื่อ 10 กว่าวันก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือคลิปก่อนหน้านี้ ถ้าใครไปย้อนดูก็ลองดูนะครับ แล้วเดี๋ยวลองพรุ่งนี้มาดูกันว่าเลขในกลุ่มพวกนี้นะครับ <coughs> จะเข้าไหมนะครับ จะเข้าไหมนะครับ อันนี้คืออยากจะให้เน้นชุดนี้นะครับ ดูซิว่าจะเข้าไหมนะครับ แล้วก็เน้นตัวนี้นะครับ เน้นตัวนี้นะครับ ก็ อย่างที่สรุปก็คือ ก็อวยพรครับ ขอให้ใครได้ดูคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีครับ ถูกรางวัลใหญ่นะครับ ก็เหมือนเนี่ยครับ ก็ผมก็มีไปหาเลขนี้มานะครับ ก็ไม่มีนะตัวนี้เลขนี้แต่ก็ได้เลขนี้มานะครับ ก็ลองดูนะครับเผื่อจะโชคดี ยังไงผมก็ขอจบคลิปเป็นพรุ่งนี้ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเหลือยังไงพรุ่งนี้หวยออกแล้วมะรืนเรามาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับผม วันนี้ผม <coughs> ในจันนะครับ เลขปิรามิดนำทางโชคดีก็ขอลาแต่ไปเพียงผู้นี้นะครับ สวัสดีครับผม